นายนริศ เชยกลิ่นโฆษกพรรคสร้างอนาคตไทยได้ออกประกาศว่าพรรคสร้างอนาคตไทยเตรียมแถลงข่าวในประเด็นเสนอให้ยกเรื่องน้ำมันขึ้นเป็นวาระแห่งชาติโดยจะจัดการแถลงข่าวในวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายนนี้เวลา 10 นาฬิกาณห้องประชุมชั้น 2 อาคารซุปเปอร์ 9 ที่ทำการพรรคสร้างอนาคตไทย โดยจะมีการแถลงข่าวในประเด็นพรรคสร้างอนาคตไทยเสนอให้ยกเรื่องน้ำมันขึ้นเป็นวาระแห่งชาติในเวลา 10 นาฬิกาโดยนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทย